ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้าออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบ ถึงการปฏิบัติหน้าที่ลงพื้นที่ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 51 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว เข้าสำรวจพื้นที่น้ำท่วมขัง และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่สัญจรไปมา ในพื้นที่น้ำท่วมขังข้างถนน เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นต่อประชาชน ณ บริเวณหน้าโรงพยาบาลอำนาจเจริญ และบริเวณสถานีขนส่งจังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดจิตอาสา 904 ร่วมกับจิตอาสาพระราชทาน และชุดปฏิบัติภารกิจอาสาภัยพิบัติประจำ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านไทรเข้าดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบกับวาตภัย โดยได้ช่วยซ่อมแซมที่อยู่อาศัย สามารถกลับมาใช้งานและพักเข้าอาศัยได้อย่างปลอดภัย ณ ตำบลบ้านไทร อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดติดตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน ตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลายในระยะที่ 6 ในการบังคับใช้ 5 มาตรการหลัก ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ โดยลงกันไปในพื้นที่ตลาดอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ